สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะลูกก็วันนี้นะคะชั่วโมงที่ 11 นะคะชั่วโมงที่ 11 ในหน่วยของส้มตำนะคะวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับเพลงส้มตำเนาะเพลงส้มตำเนี่ยก็ คนที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะคะคนที่แต่งเพลงนี้ก็เป็น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็คือองค์พระเทพนั่นเองนะคะองค์พระเทพที่เรียกสั้นๆนะคะลูกอ่ะทีนี้คุณครูให้ฟังเพลงหนึ่งรอบนะคะคุณครูจะให้ฟังเพลงหนึ่งรอบ อ่ะสักครู่นะเดี๋ยวคุณครูแชร์เพลงให้ฟังนะคะ นักเรียนมองเห็นหน้าจอคุณครูไหมคะลูก
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองฟังเพลงนะคะลูก
เห็นครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมลูก
เคยค่ะ
เคยที่ไหน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
เคยที่ไหน ใครเป็นคนร้องลูก เพลงนี้ใครเป็นคนร้องคะ
ไม่รู้ครับ
รู้จักไหมลูกคนนี้รู้จักไหม
ไม่รู้ชื่อเขาครับ
หนูรู้จักคนนี้ไหมลูก
ไม่รู้จักครับ
ใครก็ไม่รู้อะไม่รู้ครับ
ใครก็ไม่รู้ หนูไม่รู้จักหรอก เพราะเขาเป็นราชินี ฟังนะ เขาเป็นราชินีลูกทุ่งลูก ซึ่งเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ร้องเพลงลูกทุ่งได้เพราะมากนะคะ
ครูครับผมเคยได้ยินในข่าวอยู่ครับ
ก็ คือเสียชีวิตด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเองนะคะ คนนี้นะคะ ลูกเป็นราชินีลูกทุ่ง ร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมากนะคะ ลูก แล้วก็ในบรรดานักร้องลูกทุ่งเนี่ย ไม่มีใครเหมือนคนนี้เลย ไม่มีใครสู้คนนี้ได้เลยนะคะ ลูก เขาชื่อว่าอะไรลูก พุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
จัน
พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ร้องเพลงนี้นะคะที
เขาเสียชีวิตในอายุ29 ปี
่พระเทพท่านทรงแต่งเพลงนี้ขึ้นนะคะ ลูกนะ ทีนี้มาดูเนื้อเพลง คุณครูให้ดูเนื้อเพลงนะคะ มองเห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
มองเห็นใช่ไหม
ซูมเอาก็ได้ครับครู
ทีนี้
ตัวอักษรมันแบนมากเลยอะ
ตัวอักษรแบนมากใช่ไหมลูก ไม่เป็นไร ดูตามอ่านทีละท่อน ร้องหรืออ่านดี ร้องไปพร้อมๆกันไหม หรือเราจะอ่านก่อนหนึ่งรอบ
อ่านก่อนตอบนะ
เออ
อ่ะถ้า อ่ะต่อไปนี้อ่ะนักเรียนอ่านให้คุณครูฟังหนึ่งรอบ 1 2 3
ต่อไป นี้จะต้อง อาหารอร่อย
<laughs> รอดไหมลูก
คือส้มตำที่
ง่ายเป็นวิ
บ่อย
เป็นวิธี
ธีไป
รส
ทำง่าย
สับ
ฝึกออกเสียงด้วย
จะ บอกได้ต่อไป
ที่ทำก็ง่าย
จะบอกให้ต่อไปนี
เป็น กับกระเที
จะบอกให้
้
ยม
ต่อไปนี้
น้ำปลา
มันเป็นวิธ
มะนาวน้ำตาลทราย
ี วิเศษเหลือหลายไปพร้อมกันลูก
อย่าลืม
ไปซื้อมะละกอ
เขือเทศ
ลูกพอเหมาะเหมาะ
ก็จะฟังนะ
เหมาะ
ได้ยินเสียงคุณครูไหม สับสับเฉาะ
ได้ยิน
ชอบชอบชอบ
เฉาะ ไม่ต้องมากมาย
ไม่ตอบ
ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ น้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี อ่ะพอเราพูดหนึ่งรอบเราก็จะเริ่มชินกับเนื้อเพลงนะคะอ่ะปรุงรสให้แซ่บหนอ ใส่มะละกอลงไป อ้ออย่าลืมใส่ กุ้งแห้งปนของดี มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี่เสร็จสับแล้วซียกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกไปทั่ว กลิ่นหอมยวนยั่ว หน้าน้ำลายไหลนักเรียนปิดไมค์นะคะลูก จดตำราจำส้มตำลาวตำรามาใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง เนาะขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่ย อ่ะก็จะร้องซ้ำกันอีกสักหนึ่งรอบอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เรามาลองร้องเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนจดเนื้อเพลง นะคะเนื้อเพลงอันนี้มันอยู่ในใบความรู้ที่คุณครูส่งให้นะคะลูกอ่ะทีนี้มาร้องตามนะลูกนะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะลูก คิดท่าประกอบของเพลงนี้ ในชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียนจะต้องคิดท่าประกอบ เนาะอ่ะทีนี้เรามาลองร้องกันลูก
เออครูครับร้องทีละคนได้ไหมครับเพราะเสียงมันในนี่มากเลยครับเสียงมันสะท้อนผมฟังไม่ได้เลยครับ
อ่ะ ร้อง ทีนี้ตอนนี้ทุกคนยังร้องไม่ค่อยเป็นใช่ไหมลูก มันจะมีเสียงเอื้อนฟังนะลูกนะมันจะมีเสียงเอื้อนเพลงนี้จะเป็นเพลงทำนองของลูกทุ่งนะคะนะเนื้อเพลงส้มตำพุ่มพวงดวงจันทร์ขับร้องนะคะในงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยภาค 2 พุทธศักราช 2534 นักเรียนเกิดหรือยังลูก
ยังเลยค่ะ
ยัง
ยังครับ
อ่ะ คุณครูร้องให้ฟังหนึ่งรอบ
นะ
ถ้าจะให้ร้องทีละคน เดี๋ยวคุณครูนะคะ ชั่วโมงต่อไปจะต้องคิดท่า แล้วก็ เหมือนกับว่า คิดท่าประกอบเพลงนี้นะนักเรียนก็ต้องร้องให้ได้ก่อนเนาะ อ่ะเวลาร้องมันก็จะมีเสียงเอื้อนนะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ น้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอ ใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้า เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียว เที่ยวแจกให้ทั่ว กลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จดตำราจำ ส้มตำลาวตำรามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิด แล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเอ้ย แล้วก็ร้องซ้ำ เนาะยากไหมลูก
กูร้องเสียงกูเสียงเหมือนเขาเลยอะ
เสียงเหมือนเขาเลยเหรอ ไม่มีใครเหมือนเขาได้ลูกเขาเป็นราชินีลูกทุ่งนะคะ คุณครูได้นิดเดียวนะคะ ได้นิดเดียวของเขาเองนะคะลูกอ่ะ ทีนี้คุณครูจะให้เดี๋ยวคุณครูจะให้เนื้อไปที่นักเรียนได้ใบความรู้และนักเรียนก็ไปหัดร้องนะคะ ลูกนะหัดร้องมันค่อนข้างยากเพราะมันเป็นเพลงลูกทุ่งมันจะมีเสียงเอื้อนนิดนึงนะคะ แล้วเสียงมันจะต้องเนิบๆมีเสียงสูงเสียงต่ำเนาะมันก็อาจต้องหัดนะลูกเนาะใครไม่ถนัดก็ต้องหัด ทีนี้คุณครูก่อนที่เราจะร้องเพลงนี้ได้ นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ย บันทึกเนื้อเพลงส้มตำลงในกระดาษ A4 พร้อมฝึกร้องเพลงส้มตำตอนนี้ทุกคนมีสมุดบูรณาการหรือกระดาษไหมลูก
หนูมีสมุด
มีครับ
ไม่สมุดครับ
หนูมีสมุดหรือกระดาษใช่ไหมคะแต่คุณครูจะให้บันทึกเนื้อเพลงลงกระดาษ A4 นะเพื่อที่จะให้ใครไม่มีกระดาษ A4 ไม่เป็นไรนะคะให้นักเรียนใส่สมุดนะคะพร้อมกับถ่ายรูปส่งในอัลบั้มทีนี้มาดูตรงนี้ลูกเดี๋ยวคุณครูให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยบันทึกนะคะลูก อันนี้ก็คือ จะให้ดูนะคะให้ดู ท่าทางประกอบ การ ร้องเพลงส้มตำนักเรียนคอยสังเกตท่าทางนะลูกนะสังเกตท่าทางประกอบนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมา เพลงอะไรนะครูมันเหมือนเพลงเด่นมันเหมือนเพลงแดนเลย
ก็เพลงส้มตำนะลูกแต่คุณครูจะให้นักเรียนดูท่าประกอบเพื่อที่นักเรียนจะต้องไปคิดท่าเองนะคะลูกนะ
ไม่เป็นไรครับครูเดี๋ยวผมให้ยายสอน
น่าเก่งจ้าลูก
เดี๋ยวครูผมให้ยายผมสอนก็ได้ครับ
ได้ครับ
ครูครับ
ค่ะ
ผมเต้นไม่เป็นครับ
เดี๋ยวเราไม่เป็นไรดูก่อนนะคะลูกนะเดี๋ยวครูจะบอกนะคะเดี๋ยวเราค่อยฝึกนะลูก
ครับ
ดูไปก่อนนะคะ ที่คุณครูให้ดูคืออะไรลูก คุณครูให้ดูหนูให้หนูทำอะไรคะ ให้ดูอะไรคะลูก
ให้เพลงครับ
เขียน เพลง
เป็นท่าทางประกอบเพลงใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเขียนเนื้อร้อง พอเราเขียนเสร็จเราก็ฝึกร้องเนาะ พอฝึกร้องนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนคิดท่าประกอบเพลง เมื่อสักครู่นี้คุณครูให้ดูตัวอย่าง เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าคุณครูหนูรำไม่เป็นสำหรับผู้ชายอาจจะไม่ถนัดนะลูกนะ อาจจะไม่ถนัดแต่ว่า
โอ้หาคนละครู
ให้นักเรียนคิดท่าประกอบเพลงที่มันสมมติคำว่ามะละกอสับพอเหมาะเหมาะแล้วก็ทำท่าทางสับ นักเรียนผู้ชายอาจจะไม่ต้องอ่อนไหวเหมือนผู้หญิงถ้าทำไม่ได้นะลูกนะ ก็คือให้นักเรียนคิดท่าให้มันเข้ากับเนื้อเพลงแต่ละท่อน นะลูกนะอย่างเช่นอันนี้ อย่างเช่นอันนี้ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีนักเรียนอาจจะคิดเป็นสมมติอันนี้เขาเรียกว่า1บทใช่ไหมต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีแซ่บดีอันนี้คือ1บทใช่ไหมลูกเหมือนกลอน1บทนักเรียนก็คิดสิต่อไปนี้ จะเล่าถึงอาหารอร่อยอะไรก็ได้คิดเป็นท่า1บทต่อ1ท่า ไม่ใช่ว่าต่อไปนี้1ท่าจะเล่าถึงอาหารอร่อย1ท่าอันนั้นก็ใช้ท่าเยอะเกินไป นะคะลูกเพราะฉะนั้นก็ดูว่าเนื้อเพลงตรงไหนพอที่มันจะแสดงท่าทางออกมาได้อย่างชัดเจน วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลายวิธีทำก็ง่ายก็อาจจะทำท่าทางอะไรดี ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย เนาะคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีอะไรก็ทำท่าทางแบบแซ่บก็ได้หรือ อ่ะไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะไม่ต้องมากมายเมื่อกี้มีตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะลูกให้นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะจดเนื้อเพลงลงกระดาษ A4 ใครไม่มีกระดาษ A4 ณตอนนี้นักเรียนสามารถจดลงสมุดบูรณาการนะลูกนะ อ่ะทีนี้เวลานี้คุณครูก็จะให้นักเรียนจดก่อน จดเนื้อเพลง ทั้งหมดนี้นะลูกนะแล้วจดเสร็จ ถ่ายรูปส่งในอัลบั้ม นะคะแล้วคุณครูจ๋าลูก
ครูครับ ผมจดในกระดาษเปล่าแล้วก็ฉีกไปแม็กกับหน่วยส้มตำได้ไหมครับ
ได้ครับแต่นักเรียนจะต้องส่งเข้ามาในอัลบั้มก่อนนะลูก
ครับ
โอเคไหมครับนักเรียนฉีกทำจะฉีกกระดาษฉีกสมุดทำให้เรียบร้อยนะลูกนะทำให้เรียบร้อยเขียนหนังสือเป็นการฝึกคัดลายมืออีกอย่างหนึ่งเขียนแบบชุยๆมาคุณครูให้คะแนนน้อยนะคะลูกเขียนตัวบรรจง
ครูคะ
นะคะครึ่งบรรทัด
คุณครูคะ
จ๋าลูก
เขียนหมดนี่เลยเหรอคะ
เขียนหมดนี้เลยเป็นเนื้อเพลงเนื้อเพลงหนึ่งเพลงไงคะลูก ถ้านักเรียนผ่านการถ้านักเรียนมองเนื้อเพลงเฉยๆนักเรียนจะจำเนื้อเพลงไม่ได้นักเรียนจะร้องไม่ได้ พอร้องไม่ได้เราจะคิดท่าไม่ออก นักเรียนต้องเอาเนื้อเพลงนี้ไปฝึกร้องนะคะไปฝึกร้องให้ได้ด้วยนะคะลูกก็คือวันนี้นะชั่วโมงนี้คุณครูจะให้น้องเขียนก่อนพอเราเขียนปั๊บเราจะเริ่มรู้สึกมีการเกิดความจำมากขึ้น นะคะที่คุณครูเคยสอนในห้องเรียนการเขียนคือเกิดความจำนะลูกนะเขียนต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยเราจะเริ่มเขียนไปด้วยพูดไปด้วยท่องไปด้วยเราก็จะจำได้ทีละท่อนทีละท่อน นะลูกนะอ่ะ พอเราเขียนเสร็จนะณชั่วโมงนี้ก็ให้นักเรียนคิดท่าประกอบเพลง นะแต่ว่านักเรียนจะต้องจดเนื้อก่อนถ้านักเรียนไม่จดนักเรียนจะคิดท่าไม่ออกนึกออกไหมคะลูก อ่ะ
ใจหมดเลยคุณว่าไปไหน
เวลาที่เหลือนะคะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนเพลงนี้เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มให้ได้ไหมคะให้นักเรียนเขียนเพลงนี้
ค่ะ
ลงในกระดาษ A4 นะให้สวยงามนะคะเขียนตัวบรรจงให้สวยงามนะลูกนะใช้อะไรคะป.4 ใช้อะไรลูก
แล้ว
ยังใช้ดินสออยู่ใช่ไหมคะ
สมุดครับ
ก็เขียนด้วยดินสอให้สวยงามนะอย่าเขียนช่วยอย่าเขียนหวัดเขียนเองนะคะให้ทำเองนะลูกนะอ่ะคุณครูก็จะ
ใช่ครับ
ให้นักเรียนเขียนไปนะคะเขียนไปทีละท่อนเขียนเป็นแบบของครูเลยลูกก็คืออันนี้คือย่อหน้าใช่ไหม ย่อหน้าเข้ามา อ่ะหนึ่งบทก็จะมีย่อหน้าเข้ามาเห็นไหมลูกเห็นไหมคะย่อหน้าแล้วข้างหลังเนี่ยมันก็จะตรงกันหมดเลยนะคะ จะเหมือนเราเขียนบทกลอนนะลูก ครับว่าไงครับ
ผมไม่มีกระดาษ A4 ผมใช้สมุดได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับได้เลยครับอ่ะคุณครูให้นักเรียนลงมือทำค่ะ
ครู